เราจะมารีวิว สปินเนอร์นะครับ จริงๆปอมก็ไม่รู้นะเพื่อนซื้อมา
ไม่บอกก็ได้
ตกลงเพื่อนซื้อหรือนบซื้อ
เพื่อนซื้อ
อ้าว
ไม่ได้กดมันก็เด้ง
อย่างนี้มีอย่างนี้มีเลสไนเอาเล่นยังไง
กดอันนี้นะกดที่หนึ่ง อ่ะคือกดอันที่สอง เอ๊ะสอง เอ้ยอันนี้อันที่สองสิ
อืมมันเล่นมันเล่นยังไง
อันที่สาม โอเคแล้วอันนี้จะกดอันที่หนึ่ง กดอันที่สอง นะมันจะเป็นแบบวง โอเคแล้วอันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคเราจะเอาสามสามเลย โอเค แต่ว่าเราก็สามารถดูได้เวลาดูที่ไฟมันว่ามันใกล้หยุดหรือยัง เพราะเวลามันใกล้จะหยุด หรือว่า ว่าสวยเลยใช้ได้ แต่นุชอบเป็นแบบนี้มากกว่า เอ้ยเราจะมาลองกินอีกด้านนึงไอ้ลูกนี่ ปูมันน้อยมากเลยอะ สีมันไม่ค่อย แต่ด้านนี้สี เร็วมากเลยสี
อ่าโอเคยัง
ยังไม่ อันนี้อันที่หนึ่งนะพร้อมกัน
อืม
อันที่หนึ่งหมดเลยนะทุกอันนี้ โอ้ยตาลายอ่ะ อันที่สอง อันที่สอง นี่อันที่สอง อันที่สาม
อันนี้สีสันเยอะดีลูก
ไม่ชอบเวลาสีแดงมันเห็น อ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวอธิบายส่วนประกอบมันด้วยนี่ มันเหมือนของลาซาด้าเลยที่ มันติดอย่างดีนะเพราะว่าเหล็กนี่มันหุ้มอย่างดีเลยดู
พลาสติก
นี่ นี่เพราะว่าเหล็กมัน ค้ำนะในนี้ก็จะเป็น อันนี้ที่นุ่มๆบางทีอันนี้หลายชั้น
แพ็กเกจ
คุณดูเลยเขาทำอันนี้ไม่มาตรฐานเลยนะ เขาไม่เอาแบบให้มันเท่ากัน มันจะไม่เท่าเลย ผมไม่ชอบไอ้ตรงนี้เลย เนี่ยมาตรงนี้มันมันมันไม่ไม่สุดเห็นไหม เพราะว่ามันไม่มาตรฐาน
อันนี้ มันนิดเดียวเองนะลูกนะ
ใช่ของลาซาด้าก็แบบนี้แหละแต่ราคามาให้เราดู ก็ประมาณนี้
เดี๋ยวยัง
โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ วันนี้สวัสดีค่ะ